สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนลนะทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะเดี๋ยวเซ็ตผมก่อน อ่า หลังจากที่อ่า เมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมานะทุกท่าน เมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ ลุยงานนะครับในการ ปูกระเบื้องอยู่นะทุกท่าน นะครับลุยงานในการปูกระเบื้องนะครับคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จไม่เกินสี่วัน นะครับ สามถึงสี่วันโดยประมาณ นะครับ อ่า ก็อย่างที่ผมบอกนะทุกท่านนะครับ สมมุติว่าเราทำบ้าน หลังนี้เสร็จนะครับแล้วงบประมาณมันเหลือผมจะเอางบประมาณที่เหลือเนี่ย เอาไปซื้อ นะ ไม้แบบนะท่านเอาไปซื้อไม้แบบเอาไว้สำหรับเทปูนโดยเฉพาะ นะเพราะว่าทุกวันเนี้ยที่เราใช้นะก็คือเป็นไม้ ไม้แป้นธรรมดาอยู่บ้านซึ่งผมเอาไปใช้ หมดแล้วนะท่านก็คือมันแตกหักหมดแล้วผมก็ไม่มีอัน ไม้แบบที่จะไปเทปูนผมก็เลยเอาเหล็ก นะเอาเหล็กเอาเหล็กไปใช้งานล่าสุดนะครับ พอเอาเหล็กไปไปใช้งานมันก็เกิดปัญหานะท่าน นะมันก็เกิดปัญหาก็คือปูนติดนะปูนมันติดเหล็ก นะล้างทำความสะอาดออกยากอีกนะครับ ก็ มีข่าวดีนะทุกท่าน นะครับก็มีข่าวดีนะ มีข่าวดีอ่า เมื่อช่วง กลางวันนะทุกท่านเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมานะครับก็ มีผู้ใหญ่ใจดีนะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะฮะโอ้ กราบขอบพระคุณมากๆนะฮะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามร่วมสมทบในการสร้างบ้าน นะครับของ ลุงศาสตร์เจรีนะท่าน นะท่าน มาจากนะ คุณคุณไหมทุกท่านเกาะพะงันนะ อ่ามาจากเกาะพะงันนะทุกท่านซึ่งเกาะพะงันเนี่ย หมอหนุ่มประจำการอยู่ตรงโน้น <laughs> ท่านเห็นหมอหนุ่มด้วยท่านบอกโอ้เห็นหมอหนุ่มประจำหมอหนุ่มนี่ไป ไลฟ์สดทำคลิปอยู่แถวบ้านแกพอดี แกเห็นประจำแกบอกงี้ ผมก็เลยเออ อยู่เกาะพะงันน่ะผมผมก็ถามเซลล์คุณแม่แหละ ว่าเห็นหมอหนุ่มไหมเหรอ เออถ้าเห็นหมอหนุ่มฝากความคิดถึง ฝากความคิดถึงไปหาหมอหนุ่มเลยนะ เออ ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะทุกท่านจากเกาะพะงันนะฮะสมทบในการ นะ สร้างบ้านนะเจรีลุงศาสตร์นะครับห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าท่านมอบให้ทั้งหมดหกร้อยบาทเอาท่าน ให้เป็นค่าน้ำมันรถผมหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็อีกห้าร้อยเนี่ย เข้ากองกลางนะฮะที่จะไปสร้างบ้านนะครับลุงศาสตร์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยงบนะครับ ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะเผยให้ เอฟ ซี ได้ทราบนะทุกท่าน งบเบ็ดเสร็จนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเลยที่เรา เอ่อ รวมทั้งหมดเลยนะนะครับ สี่หมื่นสามพัน นะครับสิบแปด บาทนะทุกท่าน สี่หมื่นสามพันสิบแปด บาทอันนี้คืองบทั้งหมดเลย นะครับเราใช้ไปแล้วนะทุกท่าน เราใช้งบไปตอนนี้นะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย แปดสิบหก บาทอันนี้คืองบที่เราใช้ไปแล้วนะทุกท่านเราจะมีเงินเหลืออยู่ณตอนนี้เลยนะทุกท่าน หกพัน นะสี่ร้อยสามสิบสอง บาทซึ่งแน่นอน อ่าเงินส่วนนี้นะครับอุปกรณ์ไฟเราก็ซื้อแล้วก็เหลือแค่พรุ่งนี้ก็คือจะซื้อปูน นะครับมีซื้อปูนพรุ่งนี้ซื้อปูนประมาณสามกระสอบ แล้วก็ ซื้อปูนเสร็จแล้วก็จะซื้อพวกเหล็ก อันเล็กๆสำหรับทำที่แขวนผ้าข้างในอะไรนะท่านเป็นเหล็กเส้นเนาะ ซื้อมาสักหนึ่งเส้นนะ หรือไม่ก็อาจจะเอาไว้ซื้อน็อตนะท่านซื้อน็อตยิงหลังคาในส่วนของห้องครัวนะครับ ก็ สมมุติว่าเงินมันเหลือจริงๆนะครับผมก็อาจจะซื้อแบบสำหรับเทปูน นะหรือนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะครับนะอยากนะอยากจะเป็นเจ้าภาพในการ ซื้อแบบสำหรับเทปูนนะผมก็ยินดีนะแล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผมจะได้มีแบบเอาไปเทปูนในหลังต่อๆไปจะได้ไม่ต้องใช้เหล็ก นะพอใช้เหล็กแล้วเวลาล้างมันล้างลำบากนะพี่น้องเอ้ยมันล้างไม่ออกผมต้องใช้หินเจียในการขัด นะขัดปูนออกนะ เออเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดมีแบบในการเทปูนมันก็จะโอเคมากนะทุกท่าน นะครับถ้า เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนอยากจะเป็นเจ้าภาพในการซื้อแบบนะครับเอาไว้เทปูนนะผมก็ยินดีนะทุกท่านถ้า ไม่มีนะผมก็อาจจะเอาเงินที่มันเหลือจากโครงการทำบ้านของเจรีลุงศาสตร์ถ้ามันเหลือผมก็อาจจะพอซื้อได้ผมก็จะซื้อไปก่อน นะเพราะว่ามันก็จำเป็นต้องใช้นะทุกท่านเวลาจะเทปูนมันก็จำเป็นต้อง มันจำเป็นต้องได้ใช้เพราะว่าไม้ที่ผมเอาไปใช้เนี่ย บ้านหลายๆหลังเนี่ยมันมันเริ่มจะหมดไปแล้วนะก็คือมันแตกบ้างมันหักบ้างแล้วก็ ที่สำคัญเราก็ไปทำบ้านหลังไหนเราก็สละเอาไปทำเตียง นะตอนที่ไปทำบ้านของลุงเลื่อนเราก็เอาไม้แบบที่เรา เอาไว้ทำแบบเนี่ยมันสวยนะมันตรงดีผมก็เลยทำเป็นเตียงเลยนะเอาไปทำเตียงให้ลุงเลื่อนไปเลย นะครับเออพอมาทำบ้านของลุงศาสตร์ ผมก็เลยสละไปทำบ้านของลุงศาสตร์เพิ่มเติมอีกมันก็เลยหมดเลยนะท่าน ไม่มีไม้แบบเลยตอนนี้นะครับ เออเอา ก็ กราบนะทุกท่านนะ กราบขอบพระคุณนะผู้ใหญ่ใจดีนะจากเกาะพะงันนะฮะขอให้ท่านนะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็ ไม่มีอะไรตอบแทนนะทุกท่านนอกจากคำว่า อนุโมทนาสาธุขอบพระคุณอย่างสูงครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะท่านท่านเอ่อเป็น เอฟ ซี ท่านบอกว่าท่านเป็น เอฟ ซี ท่านดูมานานแล้วตั้งแต่ตอนอยู่กกอก นะครับผมก็เลย ถามว่าท่านอยู่ไหนท่านก็บอกว่าเขาอยู่เกาะพะงันผมก็เลย สอบถามว่าเห็นหมอหนุ่มบ้างหรือเปล่าท่านบอกว่าท่านเห็นนะ ท่านเห็นหมอหนุ่มอยู่นะครับไลฟ์สดอยู่แถวชายหาดแถวบ้านแกอย่างเงี้ย อ่าเออผมก็ดีใจนะยังไงก็ฝากความคิดถึงไปหาหมอหนุ่มด้วยนะ <laughs> เอออยู่เกาะพะงันเนาะ นะครับก็เป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะ ท่านที่ติดตามแล้วก็ดูนะเป็นกำลังใจให้ตลอดวันนี้ท่านก็สนับสนุนมาผมก็ดีใจมากๆนะ ไม่จำเป็นนะท่านต้องมีพันสองพันหรือสี่ห้าพันนะครับ ร้อยสองร้อยเราก็สนับสนุนนะครับเราก็ร่วมสมทบในการสร้างบ้านแต่ละหลังได้นะท่านไม่จำเป็นต้อง เยอะแยะมากมายนะครับร้อยสองร้อยถือว่าเป็นการร่วมสร้างบ้านสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันเนาะนะครับ ผมคนเดียวนะครับ ทำไม่สำเร็จหรอกนะ ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกนะช่วยกัน นะครับ ช่วยกันนะคนละไม้คนละมือนะเพื่อหวังให้คนที่เขาลำบากยากจนเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้นนะและมีความสุขนะครับ ในการ อยู่อาศัยนะพี่น้อง นะทำบุญการการทำบุญด้วยการ ที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเป็นบุญใหญ่นะมันมันอยู่ในปัจจัยสี่นะทุกท่าน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยเนี่ยมันอยู่ในปัจจัยสี่เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นบุญใหญ่นะทุกท่านอนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยเนาะที่ร่วมสร้างบ้านหลายๆหลังนะครับจนถึงทุกวันนี้สำเร็จไปหลายหลังแล้วและชีวิตความเป็นอยู่ของ หลังที่เราไปสร้างให้แต่ละหลังเนี่ย นะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ นะเราไป เราไปเหมือนกับว่าเปลี่ยนชีวิตของหลายๆคนนะฮะจากที่นอนตากแดดตากฝนนะครับให้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเช่นใครล่ะแต่ก่อนก็ มียาย ยายพรก็บ้าน สูงแกอายุเยอะแล้วแกเป็นโรคหัวใจแกเป็นโรคหอบหืด แกเดินขึ้นบ้านไม่ไหวแล้วบ้านแกก็พังมันมันมันทรุดโทรมหมดแล้วเราก็ไปสร้างให้ใหม่ ครับยายพรยาย เอ่อ โอ้หลายหลายคนแทบจำไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ครับ บ้านยายอะไรนะอยู่อีกุดนะ โอ้ผมจะลืมแล้วท่านลืมชื่อแล้ว เออตอนนั้นแกก็นอนอยู่กับดินนะแกก็นอนอยู่กับพื้นน้ำ มีน้ำ ยายนางเนาะเออยายนาง นะยายนางแกก็นอนที่นอน แช่น้ำอยู่ เราก็ไปสร้างบ้านให้แกอยู่ใหม่นะครับชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นทุกวันนี้แกก็สบายแกก็ไม่ต้องมานอนตากแดดตากฝนนอนกับงูกับอะไร นะครับ แล้วก็อีกหลายๆหลังนะน้องกิฟนะบ้านน้องกิฟก็เหมือนกัน นะเป็น เอ่อ เป็นครอบครัวใหญ่นะทุกท่านซึ่ง ชีวิตความเป็นอยู่ก็ทุกปีต้องมีหน่วยงานของราชการเนี่ยมาช่วยซ่อมหลังคาให้ตลอดทุกปีจะโดนพายุพัดหลังคาไปทีละแผ่นสองแผ่น นะครับ หลังจากที่เรามาสร้างบ้านให้อยู่เป็นหลักแหล่งให้อยู่เป็นแบบถาวรมาตรฐานแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่เขาก็ดีขึ้นนะทุกท่าน นะ happy ending นะทุกท่าน นะแล้วก็อีกหลายๆหลังนะทุกท่านไม่ว่าจะเป็นพี่อุทิศนะ ที่ไม่มีห้องน้ำอ่าเดินต้องเดินอาศัยห้องน้ำญาตินะฮะ และแกพิการด้วยแกก็เดินกระเพกกระเพกไป นะครับเราก็ไปสร้างห้องน้ำให้ติดกับที่นอน ก็สะดวกสบายขึ้น แล้วก็โอ้ยายพามียายพาดีไปสร้างห้องน้ำให้ แล้วก็โอ้นับไม่ถ้วนทุกท่านนะครับตรงโน้น เราก็ไปสร้างห้องน้ำไปเจาะน้ำให้แต่ก่อนนะโอ้ นะครับพูดแล้วก็แบบขนลุกนะทุกท่านหลายครอบครัวที่เราไปช่วยนะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ก็ ผมจะทำนะเป็นสะพานบุญแบบนี้นะตลอดไปนะและทุกคนสามารถช่วยกันได้นะห้าบาทสิบบาทนะถือว่าช่วยกันนะท่าน นะครับเนาะนะครับอ่ะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะครับผม นะ ก็ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ